สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี องค์นายกกิตติมศักดิ์และองค์ประธานกรรมการมูลนิธิชัยพัฒนา พระราชทานชุด พี เอ พี อาร์ จำนวน ห้า ชุด ชุด พี พี อี จำนวน ห้าร้อย ชุด และหน้ากาก เอ็น เก้าสิบห้า จำนวน หกร้อย ชิ้น แก่โรงพยาบาลพุทธโสธร อำเภอเมืองจังหวัดฉะเชิงเทรา ซึ่งทางโรงพยาบาลได้จัดพิธีรับมอบอุปกรณ์การแพทย์พระราชทานดังกล่าว ที่อาคารสนับสนุนชั้น แปด โดยมีนายไมตรีไตรติลานันท์ผู้ว่าราชการจังหวัดฉะเชิงเทราเป็นผู้แทนรับมอบ ทั้งนี้ชุด พี เอ พี อาร์ ที่พระราชทานในครั้งนี้เป็นรุ่นที่บริษัท Dräger Medical ประเทศไทยจำกัด ได้น้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายแด่สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีจำนวน สี่สิบ ชุด ผ่านกองทุนชัยพัฒนาสู้ภัยโควิด สิบเก้า และโรคระบาดต่างๆ เพื่อนำไปมอบแก่โรงพยาบาลและสถานพยาบาลต่างๆโรงพยาบาลพุทธโสธรเป็นโรงพยาบาลศูนย์ประจำจังหวัดฉะเชิงเทราขนาด ห้าร้อยเก้าสิบห้า เตียง ให้บริการประชาชนทั่วไปและรับรักษาผู้ป่วยหนักที่ส่งต่อมาจากโรงพยาบาลชุมชนในจังหวัดฉะเชิงเทรา แต่ด้วยสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ระลอก สาม ที่ยังคงทวีความรุนแรง ส่งผลให้จังหวัดฉะเชิงเทรากลายเป็นหนึ่งในพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวด โรงพยาบาลจึงได้ขยายกำลังการรักษาไปสู่โรงพยาบาลสนาม ร่วมกับโรงพยาบาลใกล้เคียงอื่นๆ คือ โรงพยาบาลสนามใต้ร่มพระบารมีท่าเรือบ้านโพ ซึ่งเป็นโรงพยาบาลสนามขนาดใหญ่ขนาด หนึ่งพันสี่ร้อย เตียง ส่งผลให้อุปกรณ์การแพทย์มีไม่เพียงพอต่อการรักษาผู้ป่วย ส่วนที่โรงพยาบาลคุระบุรีชัยพัฒน์ อำเภอคุระบุรี จังหวัดพังงา สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี องค์นายกกิตติมศักดิ์และองค์ประธานกรรมการมูลนิธิชัยพัฒนา ได้พระราชทานเงินจากกองทุนชัยพัฒนาสู้ภัยโควิด สิบเก้า และโรคระบาดต่างๆ จัดซื้อเครื่องวัดความดันโลหิตอัตโนมัติชนิดสอดแขนรุ่น ที เอ็ม สองหกห้าเจ็ด พี จำนวน สอง เครื่อง พระราชทานแก่โรงพยาบาลคุระบุรีชัยพัฒน์ อำเภอคุระบุรี โดยโรงพยาบาลได้จัดพิธีรับมอบอุปกรณ์การแพทย์พระราชทานดังกล่าวที่ห้องประชุมราชาวดี โดยมีนายพานุมาตรทวีกิจผู้อำนวยการโรงพยาบาลเป็นผู้แทนรับมอบ เครื่องวัดความดันโลหิตอัตโนมัติชนิดสอดแขน เป็นเครื่องที่ผ่านการทดสอบค่าความดันโลหิตตามมาตรฐานสากล สามารถวัดค่าได้อย่างแม่นยำและรวดเร็ว เหมาะสำหรับโรงพยาบาลหรือสถานพยาบาลที่มีผู้ป่วยจำนวนมาก ทั้งยังสามารถตรวจวัดอัตราการเต้นของหัวใจ เมื่อพบผู้ป่วยที่มีปัญหาการเต้นของหัวใจที่ผิดปกติ จะช่วยคัดกรองผู้ป่วยในเบื้องต้นเพื่อเข้ารับการรักษาที่เหมาะสมในขั้นตอนต่อไปได้ โรงพยาบาลคุระบุรีชัยพัฒน์เป็นหนึ่งในห้าโรงพยาบาลในจังหวัดพังงาที่สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีได้พระราชทานพระราชดำริให้มูลนิธิชัยพัฒนาให้ความช่วยเหลือในการปรับปรุงโรงพยาบาลโดยเป็นโรงพยาบาลชุมชนขนาด สามสิบ เตียงประจำอำเภอคุระบุรี ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า โรงพยาบาลคุระบุรีชัยพัฒน์จึงมีบทบาทสำคัญในการดูแลรักษาผู้ป่วยโควิด สิบเก้า และได้ขยายกำลังรักษาสู่โรงพยาบาลสนามส่งผลให้อุปกรณ์การแพทย์ไม่เพียงพอต่อการรักษาผู้ป่วย รวมเป็นส่วนหนึ่งของการให้กองทุนชัยพัฒนาสู้ภัยโควิด สิบเก้า และโรคระบาดต่างๆธนาคารไทยพาณิชย์สาขาสวนจิตรลดาบัญชีกระแสรายวันเลขที่ ศูนย์ หก เจ็ด สาม ศูนย์ ศูนย์ สี่ แปด เจ็ด สาม โทร ศูนย์ สอง สี่ สี่ เจ็ด แปด ห้า แปด ห้า ถึง แปด เงินบริจาคสามารถนำไปลดหย่อนภาษีได้โดยนำหลักฐานการโอนเงินพร้อมเขียนชื่อที่อยู่และหมายเลขโทรศัพท์ที่ชัดเจนส่งมาที่ ไลน์ ไอ ดี แอท ชัยพัฒน์ หนึ่งเก้า หรืออีเมล gift donate at gmail dot com หรือไปรษณีย์สำนักงานมูลนิธิชัยพัฒนา สองศูนย์หนึ่งสอง ซอยอรุณอมรินทร์ สามสิบหก ถนนอรุณอมรินทร์ แขวงบางยี่ขัน เขตบางพลัด กรุงเทพ หนึ่งศูนย์เจ็ดศูนย์ศูนย์